ครับวันนี้เราจะมาเปิดตำนานพระขุนแผนกรุบ้านกร่างพิมพ์ห้าเหลี่ยมอกใหญ่ วัดบ้านกลางเป็นแหล่งกำเนิดพระขุนแผนกรุบ้านกร่างอันเลื่องลือชื่อ ตั้งอยู่ที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี อยู่ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำท่าจีนหรือแม่น้ำสุพรรณบุรี ตรงข้ามกับที่ว่าการอำเภอศรีประจัน วัดนี้เป็นวัดโบราณที่สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา สันนิษฐานว่าน่าจะมีอายุร่วม 400 ปี เป็นวัดที่ขุดพบพระขุนแผนบ้านกลาง พระขุนแผนวัดบ้านกลางเป็นพระเนื้อดินเผาศิลปะอยุธยา ตำนานกล่าวว่า หลังสงครามยุทธหัตถีระหว่างสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกับพระมหาอุปราช ซึ่งตอนยกทัพกลับได้พักริมฝั่งแม่น้ำสุพรรณบุรี ทรงรับสั่งให้ทหารสร้างพระเครื่องจำนวนถึง 84,000 องค์บรรจุไว้ในกรุวัดบ้านกลางเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ทหารที่เสียชีวิต พระเครื่องกรุบ้านกลางแตกกรุจากเจดีย์หลังพระวิหารเก่าในบริเวณวัดบ้านกลาง ประมาณปีพ.ศ. 2447 มีเรื่องเล่ากันว่าตอนที่พระแตกกรุออกมาใหม่ๆพวกพระสงฆ์และชาวบ้าน ได้นำพระทั้งหมดมากมายหลายพิมพ์มาวางไว้ที่ใต้ต้นโพใหญ่ใกล้กับวิหาร สำหรับพระกรุที่ค้นพบที่เรียกในเวลาต่อมาว่าพระขุนแผนนั้นมีพิมพ์ต่างๆมากมายหลายพิมพ์ ซึ่งได้มีผู้พบกองพระอยู่ที่บริเวณพระเจดีย์ล้ม เต็มไปด้วยพระขุนแผนพิมพ์ต่างๆจำนวนมากมายเป็นหมื่นๆองค์เลยทีเดียว พระขุนแผนกรุบ้านกลางเป็นพระเนื้อดินทั้งหมดจะมีทั้งชนิดดินหยาบและดินละเอียด ที่เนื้อจะออกนุ่มนวล และก็ยังมีลงรักปิดทองมาตั้งแต่ในกุเลยก็มี พระเครื่องกรุบ้านกลางนี้จัดว่าเป็นพระศิลปะแบบอยุธยาทั้งหมด นับเป็นพระกรุที่มีชื่อเสียงและเคยเกรียงไกรมาแล้วในอดีต มีเรื่องเล่ากันด้วยว่าเด็กวัดในสมัยนั้นได้นำพระที่วางไว้มาเล่นร่อนแข่งกันในแม่น้ำสุพรรณบุรีเป็นที่สนุกสนานกันเลยทีเดียว เนื่องจากว่าในสมัยนั้น พระวัดบ้านกลางยังไม่มีมูลค่าและความนิยมมากมายเหมือนดังเช่นในปัจจุบันนี้ พระขุนแผนพิมพ์อกใหญ่กุวัดบ้านกร่างเป็นพระตัดขอบทรงห้าเหลี่ยม ประทับนั่งอยู่ในซุ้มเรือนแก้วปางสะดุ้งมาร ส่วนเกศจะเป็นเกศทะลุซุ้มเป็นพระที่สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยา ซึ่งสมเด็จพระนเรศวรเป็นผู้สร้าง เพราะเป็นพระพิมพ์เดียวกับพระขุนแผนกุวัดใหญ่ชัยมงคล และประกอบกับในช่วงนั้นเป็นยามศึกสงคราม ซึ่งสมเด็จพระนเรศวรได้ทำศึกสงครามกับพม่าพอดี พระขุนแผนห้าเหลี่ยมอกใหญ่จัดเป็นพระยอดเยี่ยมของเมืองสุพรรณบุรี ราคาของการเช่าหาจึงสูงมาก พระขุนแผนพิมพ์อกใหญ่จริงๆแล้วน่าจะเรียกว่าพระยอดขุนพลมากกว่า เพราะการนั่งประทับอยู่ในซุ้มเรือนแก้ว และทรงขององค์พระดูสง่าผ่าเผยแต่ก็ได้นำชื่อจากวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนซึ่งเป็นเรื่องและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดสุพรรณบุรีมาตั้งเป็นชื่อพระ พระขุนแผนพิมพ์อกใหญ่มีลักษณะเนื้อแบบพระพิมพ์กรุ พระบ้านกร่างทั่วๆไปส่วนใหญ่เนื้อจะหยาบและมีกรวดทรายปนอยู่ในองค์พระ ส่วนพุทธคุณดีทางด้านแคล้วคลาดคงกระพันและยอดเยี่ยมทางเมตตามหานิยมอีกด้วย ขนาดองค์จริงขององค์พระสูงประมาณ 4.5 เซนติเมตรกว้างประมาณ 3 เซนติเมตร พระขุนแผนพิมพ์อกใหญ่เป็นพระที่สร้างพร้อมกับพระขุนแผนพิมพ์ทรงพลใหญ่ซึ่งเป็นพระต้นแบบของพระขุนแผน ที่สร้างก่อนพระขุนแผนเคลือบของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นพระพิมพ์เดียวกันทุกประการ จะผิดกันก็ตรงเพียงวัสดุที่นำมาสร้างจะเป็นเนื้อดินหยาบมีแร่มาก ส่วนของกรุวัดใหญ่ชัยมงคลหรือที่เรียกกันว่าขุนแผนเคลือบ วัสดุจะเป็นเนื้อผงสีขาวผสมดิน ส่วนด้านพุทธคุณนั้นก็เหมือนกันทุกประการ พระขุนแผนพิมพ์อกใหญ่พระเกศจะยาวคล้ายไส้กรอกพระศกจะเป็นเส้นตรงหักโค้งทั้งสองข้าง เกศจะทะลุซุ้ม ดวงพระเนตรทั้งสองข้างจะเป็นเม็ดยาว ด้านหางตาจะเชิดชูสูง พระโอษฐ์โค้งพระกันด้านซ้ายจะยาว ปลายจะงอนมากกว่าพระกันด้านขวา พระเพลาแข็งเหมือนต้นไม้ปลายนิ้วพระหัตถ์ซ้ายงอนขึ้นบน ส่วนในเรื่องพุทธคุณ ก็เข้มขลังทางด้าน มหาเสน่ห์มหานิยมและแคล้วคลาดคงกระพันชาตรี ส่วนเรื่องประสบการณ์ก็มีมากมายมาแล้วตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ส่วนราคาเช่าหาก็เริ่มต้นอยู่ที่หลักแสนขึ้นไปในสภาพพระสวยๆก็ต้องว่ากันที่หลักล้านเลยทีเดียว ครับ และนั่นก็เป็นวัตถุมงคลที่บรรพบุรุษของเราได้สร้างไว้ เพื่อเป็นพุทธบูชา เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา เพื่อจารึกไว้ในแผ่นดินให้ลูกหลานได้ระลึกถึงพวกท่าน แม้เวลาจะผ่านมาหลายร้อยปี แต่คุณค่าทางประวัติศาสตร์ก็คงจะถูกจารึกไว้ตลอดไปไม่เสื่อมคลาย และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ